สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ Hezbollah เหิมเกริมยิงจรวดมากกว่า ยี่สิบ ลูก โจมตีใส่ตอนเหนือของประเทศอิสราเอล แต่ก็ถูกกองทัพอิสราเอลถล่มสวนกลับด้วยเครื่องบินรบเทพ ยิงระเบิดเจแดมทำลายฐานที่มั่น และจุดปล่อยจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินและโดนโจมตีของกองทัพอิสราเอล ยิงจรวดปลิดชีพแกนนำทหารคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับสยองคารถ และโดนโจมตีของกองทัพอิสราเอล ยิงจรวดปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายในเขต West bank ที่ขว้างระเบิดใส่รถทหารของอิสราเอล ดับสยองคาถนน เมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezbollah อิหร่านและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับและกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ยังรบกันไม่หยุดที่ Hezbollah นั้นจะยิงจรวดมาโจมตีประเทศอิสราเอลมากเท่าไหร่กองทัพอิสราเอลก็จะโจมตีสวนกลับหนักอย่างสาสมมากเท่านั้นครับทุบต้นทบดอกเลยทีเดียว โดยเริ่มแรกนะครับมีเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เหิมเกริมบังอาจยิงจรวดมากถึง ยี่สิบ กว่าลูกนะครับโจมตีทางตอนเหนือของประเทศอิสราเอลในพื้นที่เมืองกาลิลีตอนบนอย่างหนักนะครับ จนทำให้มีเสียงไซเรนดังขึ้นในชุมชนหลายแห่งในเมืองกาลิลีนะครับ ที่ระบุว่าจรวด ยี่สิบ ลูกจากเลบานอนที่เป็นของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah โจมตีเมืองกาลิลีตอนบนเมื่อช่วงเย็นของช่วงวันที่ผ่านมานะครับ ตามการรายงานของกองทัพอิสราเอลโดยมีระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพอิสราเอลรุ่นไอรอนโดม สามารถสกัดกั้นจรวดได้หลายลูกนะครับ ในขณะที่ลูกอื่นๆนะครับ พุ่งเข้าโจมตีพื้นที่ในบริเวณเมืองกาลิลี แต่ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ มีแต่ร่องรอยการโจมตีที่เป็นไฟลุกบางช่วงเท่านั้นนะครับ บางลูกเท่านั้น ซึ่งกองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยให้กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ชั่วร้ายมาทำการชั่วร้ายต่อประเทศอิสราเอลเพียงข้างเดียวนะครับพี่น้องจึงได้มีการรวบรวมข่าวกรอง และหน่วยรวบรวมข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลก็ส่งพิกัดไปให้หน่วยเครื่องบินรบเทพอิสราเอล และเครื่องบินรบเทพอิสราเอลก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ จึงได้ถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับ จนทำให้เสียหายยับเยินได้มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่ปรากฏเลยนะครับพี่น้อง ที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่ในภาพขาวดำนะครับ ถ้าเป็นภาพสีคงจะสะใจกองเชียร์น่าดูนะครับ ถูกซัดตุ้มซัดตุ้มใส่ไม่ยั้ง ระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์ถล่มโจมตีหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ซัดตุ้มแบบนี้คาดว่ากลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับเกลื่อนดับสยองแน่นอน และสูญเสียยุทโธปกรณ์จำนวนมากแน่นอนที่กองทัพอิสราเอลรายงานในข่าวนี้ไปว่ากองทัพอิสราเอลเผยว่าเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลโจมตีอาคารของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใช้ ในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนมากถึง ห้า แห่งนะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาโดยการโจมตีดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในเมืองยารูน ไอตาอันชับ ฮานิน ไทฮาฟา บริดา นะครับ ตามการรายงานของกองทัพอิสราเอลนะครับ ที่มีฉากการสู้รบที่ดุเดือดเลือดพล่านมากๆระเบิดเจแดมน้ำหนัก สองพัน ปอนด์หล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้าย Hezballah สตึมสตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับ และในช่วงวันที่ผ่านมากองทัพอิสราเอลรายงานเพิ่มเติมในข่าวนี้ด้วยนะครับว่าจรวดของ Hezballah ทำให้ชาวอิสราเอลได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนนะครับ และสมาชิกทีมรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ของชุมชนชายแดนทางตอนเหนือก็ได้รับบาดเจ็บปานกลางอีกหนึ่งคนนะครับ ตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวเพิ่มเติมนะครับในคลิปข่าวนี้ โดยมีการยิงจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah มากถึง ยี่สิบ กว่าลูกนะครับพี่น้องโจมตีพื้นที่ของประเทศอิสราเอลในพื้นที่ทั้งเมืองกาลิลี สกาอัม และมาตัดนะครับ ตามการรายงานของกองทัพอิสราเอล ในขณะเดียวกันกองทัพอิสราเอลระบุเพิ่มเติมว่าทั้งวันพวกเขาได้ใช้เครื่องบินรบเทพยิงจรวดโจมตีเครื่องยิงจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ใส่ไม่ยั้งในหลายเมืองด้วยกันนะครับ ที่มีเหตุการณ์โจมตีหลายระลอกนะครับจากกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับ ที่กองทัพอิสราเอลนั้นรายงานมาเป็นระยะระยะนะครับ ว่าช่วงไหน Hezballah ยิงโจมตีตอนไหนบ้างนะครับและกองทัพอิสราเอลก็มีภาพการสู้รบที่สวนกลับใช้ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินตามที่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ถูกระบุไว้จากหน่วยรวบรวมข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลนะครับ ก็จะมีระเบิดเจแดมของกองทัพอิสราเอลหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้อยู่เรื่อยมานะครับ คาดว่าส่งกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือมัจจุราชในนรกต่อไป จากผลกรรมที่ตามสนอง Hezballah เองที่อยู่ดีว่าดีมาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับ และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์สยองของแกนนำทางอาหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นะครับที่ถูกปลิดชีพด้วยมือของโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าได้ใช้โดรนโจมตีเล่นงานแกนอาหารอาหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah จำนวนอย่างน้อยสองคนนะครับพี่น้องที่อยู่ในบริเวณเมืองชายฝั่งนาคูรานะครับ รายงานระบุว่าผู้ก่อการร้าย Hezballah ถูกปลิดชีพดับสยองคารถไปเลยทีเดียวนะครับ ตามภาพวิดีโอที่ปรากฏก็เป็นภาพที่สยองอยู่เหมือนกันนะครับ ที่มีภาพไฟไหม้ของรถยนต์ของสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah และมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยของทางเลบานอนตอนใต้นะครับ มาเก็บร่างของ Hezballah ที่ร่างแทบจะไม่เป็นร่างเลยนะครับพี่น้องงานนี้ก็ช่วยไม่ได้นะครับในเมื่อกลุ่มก่อการร้าย Hezballah มาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนนะครับ เพื่อช่วยเหลือฮามาสทั้งที่ฮามาสมาบุกสังหารหมู่ชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา งานนี้กองทัพอิสราเอลก็ต้องจัดหนักจัดเต็มให้สาสมนะครับและลอบสังหารปลิดชีพแกนนำทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah แบบนี้อยู่เรื่อยมานะครับเพื่อไม่ให้แกนนำทางทหารเหล่านี้ไปสั่งการให้ลูกน้องหรือปฏิบัติหน้าที่เองในการส่งอาวุธหนักอย่างเช่นจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah มาเล่นงานประเทศอิสราเอลได้ต่อไปนะครับจึงทำให้มีภาพเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลปลิดชีพแกนนำทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับสยองคารถซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่เรื่อยมาไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือมัจจุราชในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezballah เองเพราะว่าหมายทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าได้เล่นงานกลุ่มก่อการร้ายในเขตเวสต์แบงก์มาหลายวันแล้วนะครับและจากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลได้ใช้โดรนโจมตีนะครับยิงจรวดปลิดชีพเหล่ากลุ่มก่อการร้ายที่อยู่ในเขตเวสต์แบงก์ในพื้นที่เมืองเจนินนะครับที่ระบุว่าพวกเขาเหล่านี้ขว้างระเบิดนะครับใส่รถทหารอิสราเอลที่ปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่เมืองเจนินนะครับและระเบิดขวดด้วยนะครับตามรายงานข่าวที่พวกเขาเหล่านี้เพิ่มเติมอยากจะช่วยเพื่อนของเขาที่เป็นกลุ่มก่อการร้ายในเขตเมืองเจนินในเขตเวสต์แบงก์แต่สุดท้ายก็มาช่วยก็เหมือนว่ามาถูกส่งลงนรกเหมือนกับเพื่อนของเขานะครับเพราะว่ากองทัพอิสราเอลก็มีดวงตาจากท้องฟ้ามีโดรนที่พร้อมยิงจรวดครับมาโจมตีเหล่ากลุ่มก่อการร้ายในเมืองเจนินเหล่านี้จนทำให้งานนี้โดนไปเต็มๆเหล่าผู้ก่อการร้ายที่ขว้างระเบิดเพลิงและระเบิดธรรมดาใส่รถทหารอิสราเอลงานนี้ดับสยองคาพื้นถนนกันเลยทีเดียวนะครับโดนไปเต็มซะขนาดนั้นไม่น่ารอดแน่นอนนะครับดับเกลื่อนดับสยองร่างกายหายไปไหนตอนไหนก็ไม่รู้นะครับพี่น้องเพราะว่าผลกรรมที่ตามสนองพวกเขานั่นเองที่อยู่ดีไม่ว่าดีมาเล่นงานทหารอิสราเอลก่อนที่ทหารอิสราเอลจะมากำจัดความชั่วร้ายของกลุ่มก่อการร้ายในเขตเจนินเขตเวสต์แบงก์เหล่านี้นะครับสุดท้ายไม้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวแบบนี้นี่เองดับเกลื่อนสยองเป็นปุ๋ยในถนนในเขตเวสต์แบงก์ต่อไปก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ